วันนี้เราก็จะมาสร้างมหาทานบรมีกันใช่ไหมจ๊ะใช่ครับวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่เราได้ไปกราบอาราธนาพระเถรานุเถระสามพันวัดทั่วประเทศให้ใจมาเป็นเนื่อนนาบุญของเรา เราจะได้มีโอกาสทำบุญในบุญ,ญาเขตนะซึ่งเราก็ได้ทราบอันนี้สองงนดีอยู่แล้วนะทำบุญในบุญ,ญาเขตของพระรันานตรัยเนี่ยมีอันนี้สองยิ่งใหญ่ไพศาลนะมากมากกว่าทำบุญที่นอกบุญ,ญาเขต เหมือนอย่างท่านอิน,กนทก,นกะเทวบุตรกับท่านอังกุระเทวบุตรซึ่งท่านอังกุระเทวบุตรเกิดในยุคที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้บังเกิดขึ้นแต่ท่านอินทกะเกิดในยุคที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าระพรงคนี้มันเกิดขึ้นท่านอินทกะตามเป็นมนุษย์ ใส่บาทแค่ทัพพีเดียวกับพระอนุรุธะพระอรหันยังได้อานิสงส์หนึ่งยิ่งใหญ่ไพศาลทีเดียวจะจับเวลาแล้วก็ไปถึงหนึ่งนาทีเนี่ยยังได้ไปเป็นเทวบุตรนา่งกายชิดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบนชั้นดาวดึง,งดึง่อพระองค์เสด็จขึ้นไปบนดาวดึง ส่วนท่านอังคุระนั่นทะทำอยู่ยาวนานเดียวในโลกมนุษย์ยุคที่ไม่มีเนื้อนาบุญสงเคราะห์โลกทำสาธารณกุศลทำทุกอย่างแต่ที่เด่นๆที่มีบันทึกเอาไว้ก็เลี้ยงข้าปลาอาหารแกค,คนยากคนจน ทำเป็นหมื่นปยังนั่งห่างจากอินทกะเทวบุตรถึงสิบสองยุ์ซึ่งไกลลิบเลยเยืดหนึ่งก็ประมาณสิบหกกิโลก็เป็นเป็นร้อยกิโลเลยไกลกันทีเดียวนั่นท่านอินทกะทำบุญ พระอรหันต์องเดียวแต่นี้เราถวายเป็นมหาสังฆทานนะได้อานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่กว่าท่านอินทกะเทวบุตรทำกับพระอรหันต์ซะอีกเพราะว่าทำกับหมู่สงฆ์ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นรูปใดใจเราขยายกว้างขวางสามพันรูปที่เป็นระดับเจ้าวาด ท่านจะมาในวันพรุ่งนี้นะล้วนแต่ได้อุทิศชีวิตศึกษาพระธรรมวิน,นัยแล้วก็สืบทอดอายุพระพุทธศาสนารวมทั้งปกป้องพระศาสนาไว้ด้วยด้วยชีวิตทีเดียวอยู่แดนไกลเนะี่ยไกลจากถิ่นที่จเจริญ เพราะฉะนั้นทาไม่รัพระศาสนากันจริงๆแล้วอยู่ยากแต่ท่านอยู่อย่างมีความสุขในถิ่นธุระกันดาลในวความสุขในเพศของสมณะเพราะฉะนั้นคุณธรรมคุณวิเศษจึงมีแดท่ทุกๆรูปมากบางน้อยบ้างตามกำลังบารมีและความเพียร ตั้งแต่ละลูกเพราะฉะนั้นถวายเป็นมหาสังฆทานนี่มันบุญยิ่งใหญ่ทีเดียวนะวถ้าเรียงกันมาเลยเนี่ยตั้งแต่ให้ข้าวให้น้ำสัติเชานไล่เลื่ลอยกันไปเลยคนทุศีลคนมีศีลคนได้ฌานสมาบัติโคตรภูบุคคลระโสดาบานพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระรหัสพระปจเจ้พเจาพระสัพพัญญู พุทเจ้าลวนสู้ถวายสังฆทานไม่ได้เลยนี่มีอยู่ในตำรับตำราใช่ป่ะจ้ะพระลูกชายมีครับหลวงพ่อครับอยู่ในตำรับตำรานี่แหละวันพรุ่งนี้เราจะได้ทำบุญใหญ่ถึงสามพันวัดซึ่งหลวงพร่อราชก็คงจะทราบดีแล้วว่าการที่ เราจะทำให้ครบทีเดียวสามพันวัดโดยการตลอนตลอนกันไปอย่างนั้นเนี่ยโอ้โห oh, oh, มันยาวนานกว่าจะครบเวลาเราก็ไม่ก็จะว่างจากการํำมาหากินาจากภารากิจการงานเรื่องครอบครัวม่งตัวรอกกิจการงานอะไรสารพัดละลับไปก็ต้องเสี่ยงภัยด้วยเสียงภัย ไปทางบกก็เสียงทางบกไปทางน้ำเสียงทางน้ำไปท่าอากาศเสียงหมดเสียงท่าอากาศบางวัดตั้งคืนเขาลงห้วยกันไปอย่างนั้นเลยจะมีใจถึงสักกี่คนนั่นเนี่ยข้าวปลาข้ามเขาขึ้นเขาลงห้วยกันไปอย่างนั้นไม่ใช่ไงจะลองลึกๆดูสิแต่นี่ราไปกราบราตนาท่าน ท่านมาด้วยความเต็มใจสมัครใจมามีปีติอินดีไม่ใช่ว่าจะมารับทายาทธรรมอะไรจากเราหรอกเพราะท่านเป็นผู้ที่พอแล้วมีความเป็นอยู่เป็นสุขด้วยธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีอาหารไปมือมือหนึ่งกระแขกนั่นเองชีวิตของสมณนะม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่านี้นะทีนี้ท่านเห็นความตั้งใจจริง ตั้งใจดีของพวกเราที่อยากจะสร้างมหาทานบรมีท่านถึงได้เดินทางจากถิ่นธุรก,กันดานไกลบ้างไกลบ้านมารวมประชุมกันมาเป็นเนื้อนาบุญให้กับเราแต่ท่านก็จะได้มีโอกาสพบปะเจอเจอ,เจอกันในระหว่างเพื่อนสหธรรมิกด้ยวยกัน ก็จะได้ทำความคุ้นเคยพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องว่าทำอย่างไรทั้งยารักษาพระพุทธศาสนาและสืบทอดไปให้ยาวนานดีสดุดนี่ท่านทั้งได้มาสหาธรรมิกสหธรรมิกก็คือเพื่อนผู้ประพฤติธรรมด้วยกันอย่างพวกเรานี่ก็เป็นสหธรรมิกกันประพฤติธรรม รวมกันสร้างบารมีร่วมกันมีศีลห้ศีลแเป็นครั้งกลาวแต่สาหาสัม,มิกของพระก็ศีลสองี่สิบของเนกศีลสิ 10, อย่างนี้เป็นต้นอาจารย์ขเรกสาหธรรมิกเราพึ่งทำร่วมกันเมื่อเราเกิดมาสร้างบารมีเนี่ยมันก็ต้องใช้ทุกอนุเวนทีกับสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย ทรัพยากรที่เรามีเนี่ยสร้างมันให้เต็มที่ในยุคนี้นยังมีเนื้อนาบุญอยู่ยังมีบุญญเขตของพระรัตนตรัยอยู่แต่ละลก็ได้รับทราบทุกวันน่กรอกกันอยู่ทุกวันน่กรอกหูไปเรื่อยๆเราทำบุญจะบุญญเขตไม่ได้อันีิสงเยอะทำน้อยได้มากทำมากกับมากเป็นทัพเทวี่ไปเลยเพราะฉะนั้นนี่ต้อง เมื่อเกิดมาเป็นนักสร้างเรมีต้องไวต่อการสร้างบรมีแล้วต้องไวกว่าแสงจนแสงแสงไม่ทันอย่างนี้แหละถึงจะเรียกว่านักสร้างบรมีนะจ๊ะเวลาสมบัติมาเร็วแรงเนี่ยแสงแสงไม่ทันดเดียวหนีขึ้นต้นไม้ก็หนีไม่พ้นไปอยู่บนยอดตึกยอดเขาหนีไม่พ้น โน่นไปชั้นเดาวดึงตามไปชั้นเดาวดึงขึ้นไปดูสิตาไปดูสิเจ็บบนแล้วก็แล้วกันลืมตาวมม่าโอ้สมบัติเยอะแยะเลยทําไมมันเยอะอย่างนี้อ่านี่แหละเห็มไหมเราประกอบเหตุอย่างไรแล้วก็ต้องได้ผลอย่างนั้นเลืออีกหนึ่งวันเนี่ยโดยเฉพาะคืนนี้ตั้งเตรียมตัว เตรียมใจให้ใจใสใสอย่าให้มันหมองใจที่ใสนี่แหละเหมาะสมที่จะเป็นภาชนะกรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นแล้วถ้าจะเราจำหลักวิชาได้ปะก่อนทำกำลังทำหลังจากทำแล้วต้องปลืม้มต้องปลื้มทั้งสามคราวมีปีติมีความภาคภูมิใจ ตอนใกล,ๆล้ๆเราจะลาโลกจะมีใครถามว่าตลอดชีวิตมาเนี่ยมีเรื่องที่ทำให้นึกและปิติและภาคภูมิใจเนี่ยบ้างไหมโอ้โหยกมือไม่ไหวก็พูดไปเลยเ <c oughs> ยอะแยะเลี้ยงพระตั้งเยอะล้านองค์อะไรเงี้ยบอมบอมไปละตีละแสนองค์ สร้างธรรมกายใจดีพระธรรมกายไว้จำตัวทุกทุกบุญที่มิสเตอร์โปรเจกต์คิดให้นะล้วนนำมาเป็นความปรื้มพิจิตรู้จักไหมมิสเตอร์โปรเจกต์รู้จักครับใครจ๊ะพรากรมิสเตอร์โปรเจกต์แล้วยังหนีไปทุกคนไม่หนีครับเออ เราจะนั่งทำบ้านก็เลยเลยจะฟังเคสสตี้สักเคสหนึ่งก่อนนะฟังก่อนครับทำาไมชอบเคสสตี้กนเถอะฟังแล้วจะได้มาปรับปรุงชีวิตให้ดีขึ้นหนึ่งครับเหรอ,อ,อเออพอมีเหตุผลอืมเอาข้างก็ถูดีก็ถ้าดีก็เอาสั้นๆกันแล้วกัน,กนเดี๋ยวเราจะได้มีเวลา นั่งธรรมะทำใจให้ใสๆเรื่องที่จะเล่าในวันนี้ก็เป็นเรื่องของอืมยอดผู้นำบุญยอดกัลยะาณมิตรยอดนักสร้างบารมีท่านหนึ่งที่ ท่านใช้ชีวิตในการสร้างบารมีมาตั้งแต่ยังไม่มีวัตรธมรมกายยังไม่มีสองพันไล่มีแค่เพียงบ้านธรรมประเสริฐหลังก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากปานกลางสองชั้นซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการรวบรวมผู้มีบุญทั้งหลาย มาสร้างบารมีท่านที้ท่านก็นสร้างบารมีกันมาตั้งยาวนานใีเดียวไม่เคยตกสักบุญเลยตลอดระยะเวลาสามสิบสามปี<อ>แต่ตอนนี้ท่านก็นเดินทางไปแล้วนะ<อ>เดินทางไปลวงหนะสามสิบสามปีไม่เคยขาดเลย แต่มันในช่วงบั้นปลายของชีวิตท่านความทรงจำไม่ก็จะดีแต่ก่อนหน้านี้ในปฏิบัติธรรมก็ดีทีเดียวเข้าถึงพระในตัวชัดใสแจ่มแล้วก็ชวนลูกชวนล้านชวนสมาชิกภายในครอบครัวอยากสนิทเพื่สหายทั้งหลายข้าวัด มาสร้างบารมีมาประพฤติปฏิบัติทาให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาตลอดเลยบุญที่ท่านทำเป็นอจินตกรรมเนี่ยหลวงพ่อว่าพวกเราเนี่ยสันนิษฐานกันได้เลยประทําบุญขนาดนี้คติของท่านจะเป็นอย่างไรแต่ว่ามันมีข้อที่น่าศึกษาที่ว่าห้าปีสุดท้ายเนี่ย ท่านหลงหลงลืมลืมจำอะไรไม่คยจะได้แต่ว่าหลูกลานของท่านก็กรอกหูไปเรื่อยๆบุญนั่นบุญนี่บุญนู่นบุญทรพัดบุญท่านสิ้นอายุแปดสิก็จะได้แล้วก็น่าศึกษาว่ารับรู้ได้ไหมในตรงเนี้ในช่วงบั้นปลายของชีวิต เราไปดูกันตอนสุดท้ายเลยในวันที่ท่านจะเดินทางไกลเนี่ยว่าสิ่งที่ลูกหลานกรอกหูเลื่อยให้นึกถึงพระไอ้นึกถึงบุญแต่ท่านก็ไม่หือไม่อืออะไรทั้งอ่จเฉยๆในวันสุดท้ายนี่ปรากฏว่าท่านรับได้ แต่พูดไม่ได้ oh. กายละเอียดภายในนี่รับรู้ oh. แต่ไม่มีแรงพูดอะไรแ <Okay. S 1> ละข่าวระลึกได้ทุกๆบุญดีบุตรหลานสมาชิกในครอบครัวที่ดูแลท่านกลายชิดกรอกหูเรื่อยๆ <Okay. S 1> ท่านรับรู้ได้ <Okay. S 1> ทั้งๆท,ที่นอนอย,อย่างนั้นละ เพราะฉะนั้นจิตตอนนั้นของท่านน่ะผองใสทุกๆุกบุญเนี่ยมาออหมดเลยมาออมาจอ่อที่กลางกายของท่านเห็นชัดเจนแล้วก็เห็นเทวดามาด้วยมาห้อมล้อม แต่เทวดานั่นคือบริวารของนั่นน oh. มาห้อม้อมนยะบริวารมาจากชั้นดุสิต oh. มาจากชั้นดุสิต oh. เพราะท่านมุ่งกันมาตั้งแต่บ้านธรรมประสิทธิ์แล้ว oh. จะไปอยู่ที่ตรงนี้ทำบุญไปอธิษฐานไปไปเรื่อยใจยจดจ่ออยู่ ที่นี่บริวารรู้ได้อย่างไรอยู่วนนู้นอยู่รู้ได้อย่างไรแล้วกฏมันเป็นอย่างนี้เราคงจำมหาปฏิสันฐานเทวบุตรซึ่งเป็นเจ้าทีดีอยู่ในเขตนะไม่ใช่มีคนเดียวนะมีเยอะแยะนะก็จะไปเยี่ยมเยียนวิมานนู้นวิมานนี่แล้วก็ ผู้ที่ขึ้นไปภายหลังนี่ก็เขาก็ต้องไปเยี่ยมเยียนไปตามหน้าที่บิมานุบิมานี่เขาก็คุยนเหมือนมหาปฏิสันฐานเป็นพีอาร์เงยแหลประชาสัมพันธ์ทั่วทุกวิมานคุยไปขึ้นไปใหม่ก็คุยเก่าก็คุย ก็คุยกันถึงเรื่องการสร้างบรมีก็ะจะรู้กันบริวารที่เกิดด้วยบุญของเจ้าของวิมานจิตใจก็จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็เจ้านายเพราะนั้นน่ยของท่านนี้ก็ลงมาเลยรู้สังขารของเจ้านายไม่ไหวแล้ว ลงมาพระเจ้าลยสามเฮือกนุ่มๆเฮือกหัวเฮือกนุ่มๆนุ่มๆนิ่มๆคือไม่สำแดงออกครับก็มีความรู้สึกคล้ายๆตัวเองลุกขึ้นอเหมือนลุกขึ้นเดินออกจากล่างครับ แลวงขาบริวารเขาก็ห้อมล้อมเลยแต่อตอนออกไปใหม่ๆก็เ,เป็นกายมนุษย์ละเอียดด้วยบุญที่ทำเป็นอจินตกรรมเลยทานสิงภาบานามาตลอดระยะเวลา33ปีห้อมล้อมไปผ่าทะลุข้างฝาไปเลยมันแปลกดีเหมือนกันทะ <laughs> ลุไปเลย แต่อย่าลืมว่านี่คือวรายการฝันในฝันครันเป็นเรื่องของฝันฝันคาบฝันฝันเราฝันในฝันก่อนนั่งธรรมะฝันเกี่ยวกับเรื่องเหตุเรื่องผลเรื่องอะไรต่างๆเพื่อให้จิตใจเบิกบานสบายก่อนที่เราจะปฏิบัติธรรมะกันก็เป็นความรู้ติดขาติดแข้งเอาไว้เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนี่ คือสิ่งที่เราตอบย้ำกันมาเกือบจะทุกคืนเลยที่เจอกันคือนี้ก็เชงเคยก็เหมือนเหมือนกันอย่างนี้ม um, ันจะแล้วก um ็มันเห็นทั้งหยาบเห็นทั้งละเอียดคือเห็นทั้งห้องหับที่เป็นของมนุษย์แล้วเห็นราชรถที่คอยลอยอยู่กลางอากาศ ซึ่งเป็นของละเอียด <Okay. S 2> ปกตินี่กายละเอียดนี่ก็อยากจะเห็นอะไรก็เห็นไม่อยากเห็นก็ไม่เห็น oh. <Okay. S 2> ตอนนี้ก็ก็เห็นไปปฏ <Okay. S 2> ิว่างไปยืนพนมมือเรียงรายจากเตียงไปถึงราชรถนันเลยแ oh. พลวแพลวรัศมีสว่างแต่ <Okay. S 2> เจ้านายยังเป็นกายมนุษย์ละเอียดอยู่ ละบุญทุกๆบุญก็ามาจะลดท้องกายมนุษย์ละเอียดขยายเต็มส่วนก็ดึงดูดให้เราถึงกายทิพย์เป็นกายทิพย์ตอนที่ขึ้นไปนั่งอยู่บนราชลดนี่เราจะเห็นว่ามันหลากหลายบางท่านไปอย่างนี้บางท่านก็นไปตื่นอยู่กลางราชรลดบางท่านตื่นกลางวิมาน บางท้านก็วิมาลงมารับมันหลากหลายนะน่าศึกษาทีเดียวแต่ร,รายนี้ไปอย่างนี้พอนั่งเสร็จก็กายก็เปลี่ยนไปเป็นกายทิพย์เลยที่มีรสมีพล่าเหมือนลุงนนะเหมือนเพชรต้องแสงเกันนะเปลวเปล่าผิวเหมือนมุก มุกละเอียดละเอียดมุกใสใสเนียนละครึ่งหนึ่งตัวก็สีขาวสีขาวขาวครีมครีมนะประดับด้วยเพชรทั้งตัวเลยสวยง,งนี้เนะี่ยบริวารเนีนะ่ยซึ่งรู้จักบนชั้นดุสิต ไม่จะต้องมาเวียนประทักศิณบริวารทำหน้าที่ทุกทีเจ้านายแต่เจ้านายในช่วงหลังนี่เบลอจึงนั้นบริวารทำหน้าที่แทนต้องมาเวียนอมาก็มาเลยมาเวียนประทักศิณนี่เห็นไหมมันดีเ่ยมีบริวารอย่างนี้มาเวียนสามรอบด้วยใจชื่นบานเบิกบาน ยิ่งนึกถึงบุญนะอู้นึกกระทำนี่กระทำโน่นกระทำออกมาเป็นชุดเลยสว่างแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนไปกลับวิมานไรดวางกันเยอะอยยแยะเต็ไมไปหมดเลยั้งแท่สุ่มไปถึงวิมานเลื่อนอยู่ข้างบนยอด เหมือนเมืองใหญ่ๆนะ oh. คือผ่านวิมานของบริวารขึ้นไปเรื่อยก็ตั้งถึงยอดราชรถก็จอดที่เทียบนึกออกไหมนึกออกที่มีมุกยืนมา mm hmm. แล้วก็เข้าไปตั้งอยู่กลางวิมานตรงนั้นแหละ <Yeah. S 1> นี่ คือ,อจินตกรรมของยอดนักสร้างบรมีท่านกลับไปฉันดุสิตที่ลงมาเกิดจากตรงนั้นวิมานก,ก็ยังอยู่ก็มียังจะยังอยู่กับพวกที่ลงมาในภพก่อนก่อนนู่น เจอกันแล้วก็บี๋วไม่ค่อยมาทำบุญฝังไม่ทำม่งวิมหมก็หายไปพลัดไปเกิดฉันจะตุ่มังดาวดึงสมัยจะไปดาวดึงชาตุเนี่ยจะเยอะวิมหมจะหายไปนะพอมาเจอกันชาตินี้สร้างบุญกันใหม่พรสสร้างกันใหม่บางพวกก็วิมามก็มีคออยู่ แต่บางพวกต้องคอยดูการสร้างบุญในตอนช่วงสุดท้ายกำลังบุญจะถึงใบจันุสิษฐ์ไหมเพราะนั้นบางวิมายก็หายแวบไปบางวิมายก็ยังอยู่นี่กระจายกระจายกันเกิดที่หนุนที่นี่มันอายุก็ต่างกันวิบากรรต่างกันบ้างก็หล่นตุบลงไปก็ไม่ยีนะ ว่าจะย,ย้อนขับคืนมาได้พวกวิมานหายมักจะเป็นพวกนี้ะจะหล่นตุ๊บไปคือเวลาเป็นมนุษย์เนี่ยสร้างบารมีไม่ได้ตลอดลาดฟังอย่างปัจจุบันนี้ไงเราสังเกตดูสิบางพวกบางท่านเนี่ยสร้างบารมีได้ตลอดทีเดียวบางท่านเนี่ย เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ใหม่มาพอเจอข่าวอะไรหน่อยก็ไปเอ็นอ้าวไปแล้วไปดูลาดเราเป็นจริงหรือเปล่าถ้าไม่จริงเราจะกลับมาใหม่นี่บางพวกก็อฝากเข้ามาทำบุญมั่งนนายก็ชวนมาบุญใหญ่สักทีหนึ่งอย็นไม่ใช่ปะการสร้างบาร,รมีมันไม่เหมือนเงิน แล้วมันจะไปอยู่ที่เดียวกันได้ยังไงนี่ดูปฏิปทาของเราว่าเราเป็นประเภทไหนบางพวกเนี่อนานคาว่าทึกทีแล้วเผลอไปทำบาปอากุศลเขา้าเอาบาปให้ผลก่อนทั้งจิตเศร้าหมองอาล่นไปแล้ว<อ>กระจัดกระจายกันไปเนี่ยรถโด,ดนขบวนสุดท้ายนี่ รอคอยสำหรับผู้มีบุญใครจะกลับดุสิตบุรีก็ยินดีต้อนรับ <c oughs> ไม่ต้องซื้อตั๋วเลย <c oughs> สร้างแต่บุญบารมีอย่างเดียวเท่านั้นแหละ <c oughs> ให้เต็มที่ <c oughs> ที่ผ่านมาใครเต็มที่ <c oughs> กันแล้วไปพอตอนนี้ได้ยินนี่ตั้งเต็มที่แล้วแหละเพราะเวลาเราเหลืออีกนิดเดียว <c oughs> ไม่มากนะเวลาอยู่ในโลกนี้ยัาได้ความปันญาวนานเป็นเดียว,ร,ยวาาระดาไปนั่นแหละอย่างน้อยนี่ต้องให้ได้ก,กลับไปเหมือนอกรลยาณมิตรพยาวละวะประยะัะเมื่อกี้เนี่ยนี่คือตัวอย่างของยอดทัการบารมีสามสิบสามปีเนี่ยไม่เคยตกบุญเลยสั่งสมบุญกันอยู่เป็นนิจ เพราะฉะนั้นพูกเราจะเอายังไงจะกลับไปที่เดิมหรือว่าขอาแวะเวียนข้างทางกันซะก่อนกราบที่เดิม,มเพื่อนสู่ยากครพืนสู่เยาวานะกลับที่เดิมมึงก็ต้องทําให้เด็เหมือนกับพูดที่ว่ากลับที่เดิมมแเลยต้องสั่งสมบุญสั่งสมบรมีใหญ่ขาดต้องเข้มแข็งใช้สติแช้ปัญญาให้ดีในการที่จะสอนตัวเองให้ได้ จะฟังได้ยินได้ฟังอะไรมาเนี่ยให้เอามาคิดมาพิจารณาซะก่อนแล้วก็มาดูมาไต่ถามไม่ใช่ว่าเขาว่าเลื่อยเปื่อยก็เชื่อกันไปเลยแล้วก็กระจายกระจายกันไปอย่างนี้นี่มันจะเจอกันยากแล้วมันก็จะถอยหลังกันไปเรื่อยๆแลับส่วนใครที่เขาเข้มแข็งเขามีสติปัญญาพิจารณาใกล้ครวน เราก็มาไตา่ถามมาดูสิ่งที่แท้จริงความจริงมันเป็นอย่างไรพวกนี้ก็เอาตัวรอดได้นี่เป็นอย่างนี้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้เราไม่มีเวลาที่จะไปโลเลลังเลเชื่อข่าวลือตื่นข่าวอะไรอย่างนั้นแล้วนะ่ะมันเป็นเรื่องของชีวิตเรารผู้ที่ทำให้เราโลเลลังเลเขาก็ไม่ได้มาช่วยเรา เวลาเราตายตายคนเดียวตกนรกคนเดียวขึ้นสวรรค์นคนเดียวตัวเราตอนนั้นแหละเดจ้ะอยากเข้าถึงวัรรม,ามากายกันไหมจ๊ะอยากครับ